สวัสดีค่ะพบกับเกตที่เพชรยนต์นะคะ บริษัทเพชรยนต์เป็นศูนย์รถมือสองที่ใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรีแล้วนะคะ แล้วเกตอยู่ที่โกดังสามนะคะ โกดังสามก็อยู่ที่สำนักงานใหญ่นะคะ วันนี้จะพามาชมรถกระบะกันนะคะ กระบะแคปที่ราคาสุดพิเศษแล้วก็เลขไมล์น้อยนะคะ วันนี้มากับตัวนี้เลย Toyota Revo นะคะ สองจุดสี่ Entry นะคะ ราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเองนะคะ แล้วเลขไมล์แค่ หกพัน นะคะ สุดคุ้มเลย ใครที่อยากได้กระบะไปขนข้าวขนของหรือว่าเอาไปค้าขายเกตแนะนำคันนี้เลยนะคะ จัดไฟแนนซ์แบบฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ แปดพัน เท่านั้นนะคะสำหรับรายละเอียดตัวรถนะคะ เดี๋ยวเกพาชมรอบคันกันเลยนะคะ คันนี้มาดูที่โคมไฟนะคะ สวยๆ ใสๆ แบบนี้เลย ไม่มีร่องรอยของสะเก็ดหินใดๆเลยนะคะ กันชนด้านหน้าไม่เคยถูกชนแน่นอนนะคะ กันชนยังสวยเลยนะคะ แล้วโลโก้ต่างๆยังอยู่ครบๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นสภาพโครงสร้างเดิมทั้งหมดเลย ไม่มีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะคะ แล้วฝากระโปรงด้านหน้าไม่มีร่องรอยบุ๋มๆนะคะ สันเหลี่ยมยังคมๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นโครงสร้างเดิมทั้งหมด ลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะ ส่วนกระจกรถกระจกทุกบานเป็นกระจกเดิมจากโตโยต้าเลยนะคะ ไม่มีร่องรอยแตกร้าวหรือการเปลี่ยนแน่นอนนะคะ กระจกมองข้างเป็นสีดำมาพร้อมกับชุดไฟเลี้ยวแบบนี้เลยนะคะ ถือว่าสุดคุ้มมากๆ แล้วติดคิ้วกันสาดให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ กระบะที่น่าใช้งานอีกรุ่นหนึ่งนะคะ คันนี้ได้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ได้เป็นเกียร์ธรรมดา ด้านในได้เป็นเบาะผ้านะคะ เบาะผ้าสีดำแบบนี้เลย เกียร์ธรรมดานะคะ รุ่นนี้ก็ถือว่าขับดีเหมือนเกียร์ออโต้เลยนะคะ ถ้าใครสนใจอยากเข้ามาชมรถตัวจริง ลูกค้าสามารถเข้ามาชมรถได้นะคะ แผงข้างประตูพลาสติกขึ้นรูปสีดำชุดลำโพงมีให้พร้อมนะคะ มีที่วางแก้วให้ด้วยนะคะ เป็น smart cab นะคะ คันนี้กว้างขวางสามารถนั่งโดยสารได้ วางข้าววางของได้เลย กว้างขวางมากๆนะคะ ใครสนใจคันนี้สอบถามเกได้นะคะ กับราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์แบบฟรีดาวน์คันนี้จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ รายได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท สามารถออกคนเดียวได้เลยนะคะ แล้วกระบะด้านหลังแทบไม่ได้ใช้งานเลย ด้วยที่เลขไมล์เขาน้อยนะคะ ไม่ได้ใช้งานเลยนะคะ น่าจะเป็นสายจอดด้วยซ้ำนะคะ เลขไมล์แค่ หกพัน เท่านั้นนะคะ ใครสนใจคันนี้สอบถามเกได้นะคะ ด้านหลังไม่มีร่องรอยการถูกชนใดๆแน่นอนนะคะ ที่ดูเลย แล้วคันนี้ติดด้านหลังนี้มาให้ด้วยนะคะ ถือว่าเป็นรถที่น่าใช้งานมากๆ รถสวยมากนะคะ คันนี้แล้วราคาไม่สูงด้วยนะคะ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน เองนะคะ จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ คันนี้ก็ผ่อนอยู่ที่ แปดพัน กว่าบาทนะคะ อยากได้คันนี้นะคะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดสามารถจัดไฟแนนซ์ที่ต่างจังหวัดได้เลยนะคะ ถ้าลูกค้าไม่สะดวกมาที่เพชรยนต์นะคะ มาดูด้านในฝั่งคนขับนะคะ พวงมาลัยเป็นแบบเป็นแบบสามก้านนะคะ แล้วก็ ตัวกุญแจไขเป็นกุญแจแบบธรรมดานะคะ จอมีให้นะคะ เบาะได้เป็นเบาะผ้า พลาสติกตรงนี้ยังไม่ได้แกะเลยนะคะ สภาพใหม่มากแล้วกลิ่นใหม่มากนะคะสำหรับ Toyota คันนี้เครื่องยนต์อึดถึกทนแน่นอนนะคะ ใช้กันเป็นล้านๆกิโลเลย ใครสนใจนะคะ มาชมรถตัวจริงหรือไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรนะคะ รถทุกคันสภาพเดิมทุกคันแน่นอน ไม่มีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะคะสำหรับกระบะคันนี้ก็ถือว่าถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะคะ เพราะเลขไมล์ หกพัน นะคะ warranty ศูนย์ยังอยู่เลยนะคะ คันนี้สุดคุ้มสุดพิเศษจัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ แปดพัน เท่านั้นนะคะ ถ้าสนใจคันนี้สอบถามเกได้นะคะ สอบถามเกได้เลยนะคะ ก่อนรับรถทำทำสปาด้านนอกด้านในให้อีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้นะคะ ดูล้อแม็กยังแม็กเดิมนะคะ แม็กก็ยังแม็กเดิมนะคะ สภาพโครงสร้างเดิมทั้งหมดนะคะ ถือว่าคุ้มค่าได้น้องๆป้ายแดงไปใช้งานกันนะคะ คือเป็นรถที่เอาไปทำมาหากินได้นะคะ เอาไปทำมาหากินขนข้าวขนของได้นะคะ ค้าขายได้เลยสำหรับรีโวคันนี้นะคะ ถ้าใครอยากจะได้เป็นเจ้าของนะคะ อยากจัดไฟแนนซ์อยากซื้อสด รีบทักรีบโทรหาเก๋ได้เลยนะคะ เพราะว่ารถน่าใช้มากๆนะคะ แล้วก็อึดถึกทนด้วยนะ สามารถเข้าศูนย์บริการโตโยต้าได้ทั่วประเทศด้วยนะคะการจัดไฟแนนซ์ก็เช่นกันนะคะ มีไฟแนนซ์รองรับมากกว่า สิบ แห่งนะคะ ไม่ต้องกังวลสามารถโทรสอบถามเรื่องการออกรถกับเก๋ได้เลยนะคะ บอกได้เลยว่าคุ้มค่ามากๆ กับการซื้อรถที่เพชรยนต์นะคะ ได้รถสวยๆ โครงสร้างเดิมไปใช้งานกันแน่นอนนะคะ มี warranty หลังการขายให้ด้วยนะคะ ภายใน สามสิบ วัน รถมีปัญหาอะไรสามารถเอาเข้ามาที่เพชรยนต์ได้เลยนะคะ วันนี้เกเก๋ต้องขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมนะคะ คลิปถัดไปนะคะ เก๋จะมารีวิวคันไหนอีกฝากกดติดตามเก๋ไปด้วยนะคะ วันนี้เก๋ต้องขอบคุณมากๆเลยสำหรับการรับชม วันนี้เก๋ขอสวัสดีลาก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ